วันนี้ครัวบ้านโรสชวนทำเมนูไข่เจียวโบราณทรงเครื่อง ส่วนวิธีการทำตามไปดูในคลิปเลยค่ะ วัตถุดิบของเราจะใช้ตะไคร้ซอย 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยขมิ้นสดเล็กน้อย ข่า 2 แว่น ขิง 2 แว่น ทุกอย่างล้างให้สะอาดแล้วก็โขลกส่วนผสมให้ละเอียด ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะโขลกก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ เมื่อส่วนผสมของเราละเอียดดีแล้ว ใส่มะพร้าวเปลือกเขียวหรือเรียกว่ามะพร้าวทึนทึก 4 ช้อนโต๊ะที่เราขูดเตรียมไว้แล้วก็โขลกรวมกันให้ละเอียด เราก็จะโขลกมะพร้าวกับส่วนผสมเบื้องต้นเพิ่มความหวานเล็กน้อยด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยหอมแดง4หัวแล้วก็กระเทียม2หัวที่เราซอยแล้วก็โขลกให้ละเอียดให้เข้ากัน เพิ่มความอร่อยใส่กุ้งฝอยที่เราต้มลงไป หรือเราจะใส่กุ้งสดก็ได้เหมือนกันโขลกหยาบๆให้เข้ากับส่วนผสมของเราหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ต่อไปเราจะไปเตรียมในส่วนของไข่วันนี้รสใช้ไข่ไก่และไข่เป็ดทั้งหมด3ฟอง ตอกลงเข้าไปในภาชนะหรือถ้วยที่เราได้เตรียมไว้ ตีไข่ไก่และไข่เป็ดให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ส่วนผสมที่เราโขลกไว้เบื้องต้น ลงไปในไข่ที่เราเตรียมไว้ ตักใส่ทุกอย่างให้หมด เพิ่มความหอมด้วยต้นหอมซอยเล็กน้อย ตีให้เข้ากัน เพิ่มความหอมความอร่อย โรยพริกไทยเล็กน้อยขั้นตอนสุดท้ายแล้วคลุกๆให้เข้ากัน ตั้งหม้อหรือกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไป น้ำมันร้อนได้ที่เราจะเอาไข่ที่เราส่วนผสมลงไปเจียวในกระทะในน้ำมันแบบนี้ ถ้าไม่สะดวกเจียวในหม้อก็จะใช้กระทะก็ได้ ตอนที่เราเจียวหน้าตาประมาณนี้จะออกแบนๆ แล้วก็จะมีฟองออกมาเยอะเล็กน้อยเพราะว่าเป็นมะพร้าวพอเริ่มสุกเราก็จะพลิกด้านค่อยๆพลิกนะคะ ไข่เจียวมะพร้าวของเรากลิ่นหอมสุกพร้อมรับประทานแล้วค่ะ เราก็จะมาตักแบ่งเป็นชิ้นๆ ไข่เจียวมะพร้าวนิยมทานกับข้าวเหนียวคลุกมะพร้าวที่3จังหวัดนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองทำนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้กับโรสด้วยนะคะ